เลงครั้งนะไม่เลงเองนะ
30,000 กว่า
นะนี่เนาะ
เออ
พันนี่เนาะ
เออ
ไม่เวลาไม่นะตัวผู้บ่
เจ้าชื่ออะไรหรือเจ้าวัว
ไอ้ตาเฮาอยากตายยงยุทธ
เออชื่อยงยุทธ
อืม
ยงยุทธ
อย่าเวดพี่เรอย่าเวดนาเรง
ยงยุทธยงยุทธ
นี่โกนตัวไหน
ชื่อคุ้นๆยงยุทธ
โกนตัวนามาเว้ย โกนไม่รู้บ่ มีเด็กแค่นั้นนะ
ยงยุทธหลานยายแย้มหรือเปล่านี่ฮะ
เดี๋ยวเจ็บมันนึงได้ป่ะเนี่ย
อืม
เจ็บมันนึงบ่เว้ย
เออแต่อันนี้
เขานอนมองมาแต่ไกลนึกว่าหมานอน
เบ เบอร์นี่แจ็คกิสวัสดีตาสวัสดีครับ
เรื่องกิสไลไอ้ที่
อืม
อ้วนนี่ก็เกตบัด
อืม
มันเลียฉันเนี่ย
อยู่นานอยู่กับคนตั้งแต่เด็กกะจากวัวจะเป็นหมาแล้ว
อืม
โอ้ยเลียอ้อนเอา จะกินอะไร
มันไม่ใช่ยาลูก
ตาม
มันเค็มใช่ไหมล่ะมือ
ไป
เอา
จะบาด ก็ได้เฮาราคาปูเกิดนั่นเนี่ย
เจ้าเป็นตัวเมียหรือเป็นตัวผู้
อืมไปเอามากี่หมื่น แต่เอาจีเอาราคา
กัดเปล่าบ่
ที่กับเมียนเอาไว้ เดือดนั่น
ข้าคุยกับวัวอยู่เจ้าจะมายุ่งทำไมเนี่ย
จุดกิน ได้ก็ว่ามาโอ้บ่ฮู้จักว่าให้ดอกแม่สิค่ะ
ยงยุทธ ยงยุทธสวัสดีก่อนยงยุทธ โน่รู้จักชื่อตัวเองด้วยหันมา ยงยุทธ
แต่ก็ทางอยู่กับตู้ 45,000
ยงยุทธขอบตาดำดูยงยุทธโอ้ยยงยุทธอ่อนใหญ่แล้วยงยุทธอ่อนใหญ่แล้วตอนนี้
เอ้ากัดเชือกกันทำไม
โอ้ยมาหมื่นโอ้ยวัตถุมา15,000จ้ะ
ยงยุทธเป็นวัวเชื่อง ยงยุทธเป็นวัวเชื่อง ไอ้นี่ชื่ออะไรเนี่ยประยุทธ์ออกไปก่อนเออไปเขาจะเล่นกับยงยุทธไอ้ประยุทธ์ไม่ต้องมายุ่ง
อ้วนปิดตา เอ ปิดตาไว้ดิเขาจะ
อย่าปิดตาอาทายซิใครเอ่ย
เวยกิลิกตะไงไงทบนะ
ไม่จีเกมาเถอะกู
ประยุทธ์ประยุทธ์อย่ายุ่งขอลองประยุทธ์ เขาจะเล่นกับเขาจะเล่นกับยงยุทธ
ยังยุดไม่หิวเหรอ
มือนี่มันได้100 โลไหม
ยงยุทธ
ได้ทำไมจะไม่ได้หมู
ยงยุทธยงยุทธยงยุทธ
หน่อบงเวง
ให้โลละ50
เกิน
อืม
อันนี้ไม่ใช่150เลยบอก
ไหน
หน่อบงเวงนี่
อืม
น้ำหนักเหรอ
ลูก
เออ
จรูกดมาเตะมาตู
น้ำหนักเจ้าเท่าไรแล้ว
เองหนักเท่าไหร่อ่ะ
หนักเท่าไรนู่นเขาถามนู่นหนัก
ไม่เองอะหนักเท่าไหร่
อ๋อนี่
60 หนูก็60แล้ว
60 โลละ5 บาทพอเอง
กวดทะเลกี่ กวด เอาไว้กวดทะเลกี่
เจ้ารู้จักประยุทธ์ไหม
กินไม่ได้
ว้าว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 ยังยุด ยงยุทธ ยงยุทธ
ยงยุทธบอกกูเริ่มรำคาญแล้ว ยงยุทธกินหญ้ายัง ยงยุทธกินหญ้ายัง
เว้ง เอาเนี่ยก็
100 โลเอา
แน่
ยงยุทธกินหญ้ายัง ยงยุทธ
เว้ง ปันปันบ่เคยติดสลายที่ได้นี่ไหน
โลในตลาด 300
ยงยุทธ เออ ยงยุทธ
คูณ 150 กูเองได้ตั้ง 15,000 แล้วเนี่ย
แน่
แค่
ไม่ได้ 100 โล ดึงเลย อีเจมเวมังมันนึงบอก
อันนู้น
มองแว้ง
ราคาเนื้อสด
โอ้ย ยงยุทธคัน
อันเรื่องไหมเนี่ย
ไอ้ขายช้าขายเร็ว
ได้
100
อ่ะ
มันเกี่ยวกูหรอก กูยังไม่ได้ขายมึง ว่าเนื้อซี่โครง
ยงยุทธไปแล้ว
อ้วนโทรหาลุงตุ๊